ฝานี้จะเอาไหมผมให้ไปด้วยฝาตรงเนี้ย มันอยู่
ไม่
ไม่ต้องก็ได้เนาะ
มีไหมพี่
มี
ได้พี่ได้
ไม่ฝาไม่ได้ให้ไปนะ
ครับ
เพราะว่า ผมไม่ใช้
สวัสดีครับ ทุกท่าน วันนี้เรามาดูสินค้านะครับเบา สำหรับที่เข้ามาพบกับเบาสายใต้ครับวันนี้เรามาดูสินค้ากันครับ มาคุยมาเจรจากัน ภาษาไทย มีอยู่หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
อันนี้มันไม่หักดีนะมันในตัวนี้มันไม่หักนะเพราะว่าที่เจอมันจะหักตรงนี้
ครับ ใช่ไม่ใช่
อันนี้ไปต่อไอ้แป๊ะห่วงนิดนึง
ได้พี่ได้เดี๋ยวผม
อันนี้ยังเทสอยู่แต่ว่ามันสกปรกหน่อยนะ
ครับ ได้พี่ได้
ก็
เอาก็ได้
คืนผมนะ
ได้ไม่ได้เอาออกก่อน
โอเคไปได้เลย เสร็จแล้ว เดี๋ยวใช้ระบบถอยรถเดี๋ยวแป๊บนึงเอาตัวนี้ออกมาก่อน
พี่กระฝานี่มีไหม
สายอะไร ฝามีลองให้เดี๋ยว ฝามัน อยู่ไหนวะ
นี่เรามา
หาก่อน เดี๋ยว
เอามาซื้อขายประเมินราคาครับอันนี้ดีใช่ไหม นี่ตัวนี้ครับ
นี่
พี่ก็เลิกใช้แล้ว แล้วก็ข้างในก็เป็นตัว ใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ หนุนจุนเจือกันไปนะครับ นี่ขายออกใช่ไหม ได้แล้วหนึ่งตัวครับนี่ เดี๋ยวให้น้องเขา ห่อซีน
เอาจากอันนี้ไปก็ได้เหรอ
ได้ครับผม นี่ไหม
เลื่อน อ่ะถ่ายรูปก่อนก็ได้ มันจะรถหนึ่ง เดี๋ยวพี่ถอยเฉียงนิดนึงนะ
ได้ไม่ได้
แล้วก็เดี๋ยวเอาไม้นี่ลอง
นี่มาดูสินค้าหลายสิ่งหลายอย่างครับนี่ครับ ไอ้รุ่นนี้ก็มีเคียวซิล่า โคดิก้า นี่พี่ก็ ไม่ได้ใช้ครับก็ขายครับเราก็จัดซื้อ ส่วนที่พี่เขาก็กำลังเตรียมอะไร นะครับเพื่อจะส่งให้ลูกค้าเหมือนกัน ช่วยๆกันครับช่วงนี้ฤดูกาลนี้ เราจะตกลงกันแล้วที่ได้สองตัวนี้ครับนี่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  นี่ ใครสนใจก็ลองติดต่อมาดูนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นรถขึ้นลากลับบ้าน